ครับเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับวันนี้เราอยู่กันที่บ่อกุ้งบึงหลวงนะครับ
กุ้งละเป็นครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วในช่วง 19 นาฬิกาเราจะมีให้
อยู่กับน้องกีตาร์วันนี้น้องกีตาร์จะพาไป
3 กิโลนะฮะรวมกุ้งชั่งด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนค่ะไปเลยครับวันนี้ครับน้องกีตาร์จะพาไปตกกุ้งนะครับ
ก็ตกได้ก็ทำเมนูได้เมนูละ 50 บาทนะฮะ เมนูละ50 บาทเท่านั้นเอง
ที่บ่อกุ้งบึงหลวงครับ
นะครับ
ไม่เลย
30อะไรนะพี่34ไม่มีอะไรถ้า35แล้วไข่นะฮะ
ไปเลย โอ้ บรรยากาศข้างในครับ วันนี้ลุงนันจะวัดกับน้องกีตาร์ดูครับ เอายก เอาวัด มาโชว์หน่อย นี่ครับเด็กก็ตกได้ครับ เอาวัดแรงๆ นี่ครับน้องกีตาร์ก็ตกได้ครับ ลุงนั้นได้มาแล้ว
ลูกค้า ลูกนะ
อ้าวโหบรรยากาศครับ
ไม่ติด
คนแก่ก็ตกได้ครับเด็กก็ตกได้ครับ <laughs> ข้อว่ะ นี่ครับเจอเด็กครับ
36 ไม่มีอะไรนะฮะโอ้โหกีตาร์หนึ่งตัวลูกมาเอาคุณพี่หนึ่งตัวเอากีตาร์ตัวใหญ่เลยลูก
เอาแล้วครับ เด็กก็ตกได้ครับกุ้ง
ลุ้นเป๊ปซี่นะลูกวันนี้44 55
เอาตาไปช่างตาไปช่าง
ออกนะครับรับใจ
เอาแล้วครับไปลุ้นกุ้ง44ไปเลยไปเลย เอาให้ลุงหลานเลย
อ้าวนี่ครับมาวางตะกร้าลงมา
เอาให้ลุงเวฟเลย
ลงเว็บช่างให้นะลูกนะลุ้น44แล้วเป๊ปซี่นะกีตาร์นะดู1 2 3โอ้โห44ฮะ
44ครับ
มีด้วยนะลูกนะ
โอ้รับเลย
รับรางวัลนะลูกนะ
กิม
เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณลุงด้วยนะ ไปถ่ายรูปตรง่นั้นเลยลูกถ่ายรูปที่ก่อนมา
นี ครับโอ้ได้กุ้ง 44ครับรับรางวัลครับ
40 นะ
นี่ครับผลงานรวมน้องกีต้าร์ครับ เด็กก็ตกได้ผู้ใหญ่ก็ตกดีนะครับ สนใจนะครับสำรองจองโต๊ะได้นะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ สำหรับบ่อกุ้งบึงหลวงคาร์บอย C6 นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งด้วยนะครับ